สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dr. Vinyl ผมนายแพทย์ Pichit Naripthaphan เป็นจักษุแพทย์นะครับ ที่อยู่ในมือผมเป็นไวนิล180 กรัม อัลบั้ม Thriller ของไมเคิลแจ็กสันซึ่งเป็นอัลบั้มที่ขายดีที่สุดในโลก ปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่สกรีนรูปลงบนแผ่นได้เลย แล้วก็แผ่นสมัยนี้ก็จะเป็นแผ่นใสๆ ซึ่งต่างจากสมัยก่อนที่จะเป็นแผ่นสีดำๆ จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันก้าวล้ำไปเยอะพอสมควร วันนี้จะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านสุขภาพ แต่เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตของเราสบายขึ้น เขาใช้สโลแกนที่ว่าลืมไปเลยว่าเคยลืม นั่นก็คือตัว AirTag ของ Apple แต่ไม่ใช่ AirTag ธรรมดา วันนี้จะมารีวิว Hermes AirTag ทั้ง 3 แบบ ซึ่งออกมาทีเดียว 3 รุ่นเลย Hermes เป็นแฟชั่น one of the best ขณะที่ Apple เป็นเทคโนโลยี one of the best นะมันคนละขั้วเลย มันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง มันเริ่มต้นปี 2015 ฝั่ง Hermes คือตัว Pierre Alexis Dumas ได้รับเชิญมาทานข้าวกลางวันกับ จอห์นนี่ ไอฟ์หรือปัจจุบันก็เป็นเซอร์โจนาธาน ไอฟ์แล้วก็มีการตกลงกันจะสร้าง Product ร่วมกัน เนื่องจากปีนั้นเนี่ยตัว Fitbit จับมือกับ Pebble แต่มันไม่ได้ปังนะแต่พอ Hermes มาจับมือกับ Apple มันก็เกิดความปังเกิดขึ้น เพราะว่ามันเกิด Apple Watch ที่เป็น Hermes ซึ่งมันก็สร้างแบรนด์ของตัวเองออกมาว่ามันซื้อในร้าน Apple ไม่ได้ แต่ต้องไปซื้อในร้าน Hermes นะแต่ปัจจุบันนี้กลับกัน AirTag Hermes ต้องซื้อออนไลน์กับ Apple ไม่มีในร้าน Apple ต้องซื้อออนไลน์เท่านั้นและไม่มีขายในร้าน Hermes ชิ้นนี้ นะก็ packing มาอย่างดีนะครับ Apple นี่จะมี packing มาให้เนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว นะอย่างอันนี้เนี่ยก็จะ มีที่แกะให้แกะได้เลยนะฮะ ไม่รู้ว่านี้เป็นอะไร ตะดาม เป็น AirTag Hermes นะครับ จริงๆสั่งไป3แบบ ไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นแบบไหนนะ ก็มารีวิวกันดู เดี๋ยวนี้ แกะง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องมานั่งตัด แล้วเราก็ยังสามารถปิดกลับไปได้ แพ็กกิ้งมาสวยงามนะฮะ สมราคา ผ้ากำมะหยี่สวยงามนะครับ แพ็คมาไว้อย่างดี มี AirTag มาให้ด้วย แถมให้ด้วยอีก1อันก็ค่อยคุ้มราคาหน่อย ตอนแรกนึกว่าจะไม่มี AirTag มาให้ ทีนี้เรามาดู นี่ก็จะเป็นสายคล้องนะครับสำหรับ คล้องกับ สิ่งที่เราต้องการจะไปผูก นะ นี่ก็จะ เป็นที่คล้อง พวงกุญแจนะครับ ของพวงกุญแจ ก็คุ้มราคาหน่อยก็เอา AirTag มาใส่ ทีนี้เราก็จะหมดกังวลเรื่องกุญแจหายอีกต่อไปนะ
ตัวที่เป็น พวงกุญแจ จะเป็นตัวที่ใส่ง่ายที่สุด นะมีหมุด ซึ่งเรา แค่ แป๊กหมุดเข้าไปก็ ติดเรียบร้อยง่ายดาย
อันที่ ดึงออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น นะฮะแพ็คกิ้งนี่เหมือนกันนะฮะ มีกี่แบบเนี่ยเราสั่งหมดเลย การแกะก็ค่อนข้างจะง่าย แล้วก็ยังทรงรูปเดิมให้เราแปะกลับเข้าไปได้นะฮะไม่ต้อง มานั่งใช้คัตเตอร์ตัดเหมือนสมัยก่อน ก็จะเป็น AirTag Hermes อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยอันนี้ก็ให้ AirTag มานะครับ1อันนะครับ คุ้มราคาหน่อย ส่วนข้างในอันนี้ เขาจะเป็น สายคล้องกระเป๋า นี่ก็จะเป็นตัวที่เหน็บ AirTag นะฮะเอาไว้สำหรับคล้องตัว แซคแมงของสุภาพสตรีนะครับ อันที่3แดน เราสั่งไป3ชนิดนะฮะ ก็จะมีใบเสร็จจาก Apple มาให้ด้วย นะก็เป็น AirTag ชนิดที่3ของ Hermes นะ แกะง่ายได้นะครับ นะ ก็จะเป็น Hermes AirTag แบบที่3แล้วก็สั่งให้มันสีแตกต่างกันไป อันนี้ก็จะเป็น ตัวคล้องกระเป๋าอีกหนึ่งตัวนะครับ สังเกตว่าอันนี้เหมือนกันหมดอาจจะต่างกันที่สายคล้อง ก็จะเป็นหนังอย่างดีของ Hermes อันนี้ก็จะไว้สำหรับ ติดกระเป๋าเดินทางนะฮะ เป็นเหมือนกับ แท็กกระเป๋าเดินทาง แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ติดจริงๆเพราะกลัวโดนแกะเอาไปนะฮะ ยกเว้นกระเป๋าเดินทางนั้นจะไม่ได้โหลดขึ้นเครื่องก็อาจจะไว้กับ handbag นะฮะ แนะนำไว้กับ handbag จะดีกว่า เราเปิด iPhone ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ เวลาที่เราแกะพลาสติกออก ก็จะมีสัญลักษณ์ว่าให้แกะออก ทางด้านนี้ แกะออกมาก็จะเป็น engrave ของ Hermes AirTag พอดึงส่วนที่คั่นระหว่างตัว แบตเตอรี่ออกมา มันก็จะเชื่อมกับ มันก็เป็นการ activate ตัว AirTag อันนี้ ก็จะได้ยินเสียงนะครับ ว่ามันเริ่มทำงานแล้ว ขึ้นมาทันทีและ มันก็จะบอกว่าให้เรา connect นะฮะ จะเป็นอะไรก็ อาจจะเป็น luggage มันก็จะเป็น ขึ้นชื่อของเราขึ้นมาเลยนะฮะ ก็จะเป็นรูปกระเป๋าเดินทาง ซึ่ง เราก็จะสามารถดูใน ไฟล์ไม้ได้นะว่ามันอยู่ตรงไหน ก็ตั้งเป็นชื่อเราเสร็จเรียบร้อยตามชื่อ iPhone ของเรา ถ้าเรากดหาตรงนี้อยู่ตรงนี้ละ สังเกตไหมครับว่า เวลามันขึ้นรูปตัว AirTag มันไม่ได้ขึ้นเป็น AirTag Apple มันขึ้นเป็นรูป AirTag Hermes ตัว AirTag ไม่มีฟังก์ชันที่แสดง status ของแบตเตอรี่ แต่เราสามารถดู status ของแบตเตอรี่โดยอ้อมได้ มีทริคนิดนึงนะครับ ก็คือเข้าไปในแอป Find My แล้วก็ไป เลือกดูตัว AirTag เรามีหลายตัวแล้วก็ไปจิ้มตัวที่เราต้องการดู แล้วก็ ตรงนี้จะแสดง status ของแบตเตอรี่ให้เราเห็น เราก็จะได้รู้ว่าเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เมื่อไหร่นะครับ เนื่องจาก ตัว Hermes AirTag มี ราคาใกล้เคียงกับ Charms ของ Hermes ที่ประดับกระเป๋าบางคนก็เลยเอามาประดับกระเป๋าซะเลย วันนี้ก็ได้รีวิว Hermes AirTag ครบทั้ง 3 แบบ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งในด้านเทคโนโลยีที่ทำให้มีความสะดวกสบายของชีวิตมากขึ้น ถ้าชอบ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ